สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya อี Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาพาเข้าครัวไปทำเบอเกอรี่กันนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กบีทรูทครีมชีสกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูวัตถุดิบ แล้วก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาตีไข่นะคะ เราจะใช้ไข่เต็มฟองเลยนะคะ เราก็จะตีให้เขาขึ้นฟูนิดๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เราก็จะตีไข่กับน้ำตาลทรายนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอให้น้ำตาลทรายเขาเอ่อละลายเข้ากันกับไข่นะคะ ก็ใช้เวลาในการตี นานหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราก็จะตีน้ำมันไข่และก็น้ำตาลทรายให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้มข้นขึ้นนะคะ เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ต่อมาเราจะใส่นมสดลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะเบาตีลงนะคะ เราก็จะมาใส่เป็นแป้งนะคะ แป้งเค้ก แล้วก็เกลือป่นนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็วานิลาเราใช้แบบเป็นชนิดผงนะคะ เราก็ร่อนแล้วใส่ไปด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตีผสมให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะใช้ความเร็วต่ำนะคะ ในการตีแป้งนะคะ เพื่อไม่ให้มันขึ้นฟู ไม่ให้มันฟุ้งกระจายนะคะ แล้วก็แล้วเราก็ค่อยเริ่มเร่งสปีดให้มันเร็วขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้แป้งเราก็เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เนื้อบีทรูทลงไปนะคะ สีสดแดงมากเลยค่ะ บีทรูทนี่เราก็เอาไปต้มก่อนนะคะ เราไม่ได้ใช้บีทรูทสดนะคะ เราจะเอาบีทรูทไปต้มให้เขาสุกแล้วก็เอามาซอยซอยนะคะ บางแล้วแต่เพื่อนบางคนก็ปั่นได้นะคะ ถ้าอยากได้เนื้อบีทรูทที่ละเอียดนะคะ อันนี้เราอยากให้เขาเป็นเส้นๆ เวลาเรากินเค้กก็จะได้ได้กินเนื้อเนื้อได้กินเนื้อเอ่อบีทรูทด้วยนะคะ สีแดงสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเทในใส่ในถาดพิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ตอนนี้เราก็ไปวอร์มเตาอบไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยก็เทลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะอบเขาด้วยใช้ไฟนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะคะ แล้วประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หรือว่าแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนใช้กันนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันค่ะ แล้วเดี๋ยวออกมาดูกันนะคะ ค่ะ ในขณะที่เราอบเค้กอยู่เราก็จะมาทำครีมชีสกันนะคะ เราก็จะมาตีเนยนะคะ อันนี้เราเป็นใช้เนย เอ่อ เอามาตั้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะ เราจะตีเขาให้เขาขึ้นฟูหน่อยๆนะคะ แล้วก็อ่อนตัวลงนะคะ ตอนนี้เนยเราก็เริ่มนิ่มแล้ว นิ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ ทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาปั่นไอซิ่งกับเนยนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะไอซิ่งเราก็จะผสมเกลือแล้วก็วานิลาผงนะคะ ลงไปพร้อมกันกับน้ำตาลไอซิ่งเลยนะคะ แล้วเราก็จะปั่นเขาให้เขาเข้ากันนะคะ ตอนนี้ไอซิ่งเรากับเนยก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ไอซิ่งเราก็ละลายแล้วนะคะ เราก็จะมาตีเขาให้ขึ้นฟูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มได้เป็นเนื้อครีมแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มฟูแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ครีมชีสลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปั่นให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะตีเขาไปให้เขาขึ้นฟูเป็นเนื้อมูสนะคะ แล้วเราก็จะได้เนื้อครีมที่เนียนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ ครีมชีสเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปาดข้างๆเขานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มฟูนุ่มแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ ในหัวบีบเตรียมเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ รอให้เค้กเราสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา กลับมาดูกันค่ะ อืมค่ะ เค้กเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สีแดงสดใสหน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ และให้เขาเซตตัวลงก่อน แล้วเราเรามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เค้กเราก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกระดาษไขออกนะคะ อืม เดี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเค้กเรานะคะ จะได้ เนื้อลายของบีทรูทเรานะคะ ค่ะ นี่ก็ปล่อยให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ อันนี้เป็นครีมที่เราทำไว้เมื่อสักกี้เนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะมาบีบเขาใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะมาโรยเขาด้วยผงช็อกโกแลตนะคะ โรยไปเพื่อความสวยงามค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ นำกาแฟมาทานคู่กันกับเค้กบีทรูทเราเลยนะคะ เนื้อนิ่มๆสวยๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็มาติดตามนะคะ ก็มารอดูชมรอบหน้านะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรเค้กอะไรกันอีกนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ